สวัสดีครับ พบกับไขควงโทรคมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า router TP-Link MR200 นะครับผม จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ TP-Link MR200 ตอนนี้ผมใส่ซิมของ AIS นะครับผม ซิมก็ใส่ตรงนี้ก็เสียบปุ๊บแล้วก็ on ให้มันปกติอะครับผม ให้มัน on ไฟตรงนี้ขึ้นสถานะแบบคือออนไลน์แล้วครับผม พอเมื่อขึ้นออนไลน์แล้วครับ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้ อันนี้ผมก็เชื่อมต่อไปแล้วนะครับผม ต่อมาผมก็จะเข้าไปตั้งค่าที่ตัว router ครับ พิมพ์ 192.168.1.1 นะครับผม password login ก็เป็นแอดมินนะครับ ตัวเดิม ตัวนี้นะครับ ใครสมมติใครที่เล่น Helium อยู่อะครับผม มันก็จะมีเข้าไปที่ตัว Wireless เนี่ยครับผม ก็จะมีว่าเนี่ย อันนี้ก็ชื่อไอ้นี่ผมนะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วก็จะเจอ IP เนี่ยครับ เราเข้าลองพิมพ์ ถ้าผมรีโมทเข้าไปครับ 192.168.1.100 อันนี้ก็จะเป็น password นะครับ เพื่อจะเข้าตัวตั้งค่าของ Helium นะครับผม ใช้ Heltec ครับ ต่อมาเราจะมาตั้งค่า static IP นะครับ เราต้องการตั้ง static IP อะครับ เข้ามาที่ Advanced เราเข้ามาที่ Network เลือก LAN Setting นะครับ LAN Setting แล้วก็เลือกไปตรงนี้ครับ Address Reserve เนี่ยครับ เราก็กด Add แล้วเราก็เอา MAC ของ Address กับ IP เข้ามาใส่นะครับ พอกด Add เสร็จแล้วอ่ะ แล้วพอเรากด Save อ่ะ กด Add เราก๊อป MAC มา MAC ตัวไหน อันนี้ของ Wi-Fi แล้วก็เอา MAC จากไหน แล้วก็ดูหน้าแรกเลยครับ Basic เข้า Wireless Wireless เนี่ยครับ จะรู้ว่าไหนต่อ LAN ผมใช้ LAN มี 2 เส้นเนี่ยครับ เนี่ยก็จะมี MAC ก็ก๊อป MAC ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ก๊อป MAC 192.168.1.100 ใช่ไหมครับ เข้า Network เข้า LAN Setting แล้วก็เลือกมากด Add ตรงนี้ครับ เอา MAC มาวางพิมพ์ IP ครับ พอกดโอเคครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น default เลยนะครับ กดติ๊กแล้วกดโอเค router ก็จะ reboot รอบนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะ IP ตัวเนี้ยจะจำ MAC ตัวนี้ครับ ต่อมาขั้นตอนการ forward port นะครับ เข้ามาที่ NAS แล้วก็เข้ามา virtual server เนี่ยครับ ผมทำไว้แล้ว ก็กด add เลยครับ กด add นะผมตั้งชื่อ helium port เป็น cc 158ใช่ไหมครับ IP 100 port ตัวนี้ก็ cc 158 TCP เลือก all ผมเลือก all ครับ กด enable กดโอเค แค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวผมเช็คให้ ทีนี้เช็ค port ใช่ไหมครับ เช็ค forward port ผมใช้ลิงก์นี้นะครับ ครับ cc 158 cc 158กดเช็ค open แล้วครับ เห็นไหม เดี๋ยวผม disable มันครับ เช็คเลยครับ โค้ดแล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องโทรหา call center ด้วยนะครับผม รับรองรับประกันใช้งานได้แน่นอนครับผม ถ้าเมื่อพอตรงนี้เปิดแล้วครับ เราก็ต้องรอทางเหมือนแบบ Helium มันอัปเดตอะผมไม่แน่ใจว่าพวก SenseCAP มันมีไอเนี่ย turbo sync ใช่ไหมครับ มันน่าจะ sync เร็วกว่า ผมใช้ไอ้นี่มัน8 ถึง 10 ชั่วโมงอะครับผม ทีนี้มาลอง test ครับ test speed เล่นกันดูครับ ไม่ยากครับ MR 200 test speed นะครับ นี่ Wi-Fi ผมนะ ตัวนี้ปล่อย 5G ได้ด้วยนะ เนี่ยครับ ซิมผม 10 เมกนะ ก็วิ่ง 10 เมก แต่ก็มี drop อันนี้ผมใช้เครื่อง อัปโหลดเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมเกาะเยอะอยู่ครับ มี Wi-Fi เกาะ ประมาณ 4 เครื่องแลน 2 พวกนี้ก็คอยเติมเงินครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ